ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนุชจะมาสอนนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ หน่วยบ้านแสนสุข วิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเตรียมหยิบดินสอนะคะ และเปิดไปหน้าที่ 37 กันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่อนด้านบนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันเลยนะคะ คำสั่งจงคัดและอ่าน จงคัดและอ่าน จะมี ตัวพยัญชนะอยู่2ตัวนะคะ ตัวข้างบนจะเป็นตัวอะไรเอ่ย ดอเด็ก ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวพยัญชนะตอเต่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวดอเด็กนะคะ คุณครูจะมีติ๊กให้นะคะ ช่องละ1ติ๊กนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนให้ตรงกับช่องที่คุณครูติ๊กให้นะคะ เวลาเขียนออกมาแล้วจะได้ช่องที่ตรงกันและสวยงามนะคะ เรามาดูดอเด็กกันเลยค่ะ ดอเด็กนะคะจะมีหัวกลมอยู่ตรงกลาง คุณครูก็จะติ๊กให้อยู่ระหว่างช่วงตรงกลางบรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ม้วนหัวกลม ดึงลง ลากขึ้น แล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ เสร็จไหมคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวนะคะ ม้วนหัวกลม ดึงลง ขึ้นไปข้างบน แล้วก็โค้งลงมา ถ้าไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆตั้งใจนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ที่เหลือคุณครูจะให้เด็กๆเขียนต่อให้เสร็จนะคะ คุณครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูเพียงแค่2ตัวนะคะ ต่อไปต่อเต่าค่ะ คล้ายๆกันเลย มีหัวกลมอยู่ตรง กลางช่องนะคะ แต่ต่อเต่าเป็นยังไงคะ หัวแตกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ ม้วนหัวกลม ลากลง ขึ้น แล้วก็กระโดด1ที กระโดด2ที เป็นแบบนี้ค่ะ ดูอีก1ครั้งนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลง ขึ้น กระโดด1 กระโดด2จะได้ต่อเต่าหลังตุงแล้วนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะ สู้ๆนะคะ เด็กๆ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
จงโยงพยัญชนะที่เหมือนกัน จงโยงพยัญชนะที่เหมือนกัน เด็กๆดูแถวด้านบนนะคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย ดอเด็ก ตอเต่า คอควาย ทอผู้เฒ่า คอคน แล้วก็เด็กๆดูพยัญชนะด้านล่างนะคะ มีตัวตอเต่า ดอเด็ก คอคน คอควาย ทอผู้เฒ่า ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆมาลองโยงพยัญชนะที่เหมือนกัน ตัวแรกด้านบนเลยนะคะ ดอเด็ก เด็กๆโยงไปสิคะ ดอเด็กโยงไปที่ดอเด็กเหมือนกัน ต่อไปตัวต่อไปตอเต่า เด็กๆโยงไปค่ะ ตอเต่าที่เหมือนกัน ต่อไป คอควาย เด็กๆมองดูสิคะ คอควายมันอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆก็โยงไปค่ะ ต่อไปตัวทอผู้เฒ่า เด็กๆมองดูสิคะ ด้านล่างทอผู้เฒ่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กก็โยงไปนะคะ ต่อไปเหลือตัวสุดท้ายก็คือตัวคอคน เด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 38 นะคะ จงกากบาททับภาพที่ตรงกับคำที่กำหนดให้ จงกากบาททับภาพที่ตรงกับคำที่กำหนดให้ ค่ะ ห้องรับแขก ห้องรับแขก ให้เด็กๆดูภาพ หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งคือห้องนอน ช่องที่สองก็คือห้องครัว ช่องที่สามห้องรับแขก ให้เด็กๆกากบาทห้องรับแขกค่ะ ต่อไปเราจะกากบาทห้องนอน ห้องนอน ภาพที่หนึ่งค่ะ ห้องรับแขก ภาพที่สองห้องนอน ภาพที่สามห้องหนังสือ ให้เด็กๆกากบาทห้องนอนค่ะ ต่อไปเราจะกากบาทห้องครัว ห้องครัว ภาพที่หนึ่ง ห้องครัว ภาพที่สอง ห้องนั่งเล่น ภาพที่สาม ห้องเรียน ให้เด็กๆกากบาทห้องครัวค่ะ ต่อไป เราจะกากบาทห้องน้ำห้องน้ำภาพที่1ห้องนั่งเล่น ภาพที่2ห้องน้ำภาพที่3ห้องครัวให้เด็กๆกากบาทห้องน้ำค่ะ ต่อไปเราจะกากบาทห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นภาพที่1คือภาพ ห้องอาหารค่ะภาพที่2ห้องนอนภาพที่3ห้องนั่งเล่นให้เด็กๆกากบาทห้องนั่งเล่นค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆกากบาท ครบแล้วทุกๆข้อแล้วนะคะก็ เด็กๆอย่าลืมให้เด็กๆเขียนตาม รอยประ คำต่างๆนะคะให้ครบเลยนะคะเด็กๆแล้วเราก็มาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ